อะไรกันทำไม
ดูอัตโนมัติทำไมไม่เปิด
ไม่ให้ ทำไมไม่เปิดให้เราอ่ะ สบายดีทุกคนพบกับน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วเนาะจ้าก็คือ วันนี้ สิไปอัน จากสามย่านไป
มาบุญคลอง
บาบุญทองใช่ปะ
มาบุญคลองมาบุญคลอง
มาบุญทองไอ้ก็เหมือนสยามพารากอน
ก็ตรงนั้นมันจะมีสยามมันมีหลายสยามใช่ไหม
อ๋อ
มันก็จะมีสยามสแควร์สยามสแควร์สยามอะไรเงี้ยมันก็หลายสยาม
วันนี้เราจะไปมาบุญทอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดยังไง
มาบุญคลอง
มาบุญทอง
โมม้าสระอา
มาบุญทอง มาบุญทองโอเคเราจะไปมาบุญทองด้วย
บุญคลอง
มาบุ
ทอง
ญคอง เขาสิไปมาบึงบุญ โอ้ย ยังมาบ่ได้อยู่นะ มา บุญคอง เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ใช่ฉันพูดไหน
มาบุญคลอง
มาบุญคองด้วยรถเมล์ถูกปะมาบุญคองด้วยรถเมล์
ไหนพูดอีกทีดิ
มาบุญคอง โอเคได้ละ เราจะไปมาบุญคองด้วยรถเมล์กับพี่แตงค่ะ
ก็เลิกงาน
ใช่พี่แตงเพิ่งเลิกงาน แล้วก็
อย่าง
sorry ไป เราไป อุ๊ยจักรยาน ของมาที่อย่างกว่าจักรยานนี้เนาะ ไปสามอันนะไปสามคันเลยแล้วก็ ตรงนี้คืออย่างเขาให้สแกนอย่างดิ เพื่อนให้สแกนอย่างนี้เนาะ
ประมาณใจคือกันนะว่า เขาจะเฝ้าจากตรงนี้หรือเปล่าหรือแบบใดเนี่ยก็บอกเข้าใจคือกันเนาะเนี่ยมันบอกว่า
น่าจะเช่าจักรยาน
ธนบัตรเครื่องนี้รับได้แต่ว่าม่องไหนละยอดบัตรคือบ่เห็นมองยอด ก็เลยงง
เนาะ
นี่ไง
ไว้
จะมีเวลาเข้านี่เด้
อ๋อ
แบบนับทีแรกก็คือ15 นาทีนี่แหละ15 นาทีก็คือ1 ชั่วโมงก็คือ
เนาะ นี่คือแบบ ค่าบริการ
อ๋อค่าบริการ10 บาทอู้ถูกมากเลย10 บาทเอง
ใช่ ค่าบริการเช่าจักรยาน
อันนี้คืออ๋อจุดที่ไปมันก็จะมีบอกนี่ไงหัวลำโพงราช จะมีบอกเลยนี่ไงนี่คือแผนที่
อ๋อ แผนที่
ก็ง่ายดีเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกออนไลน์อ๋อนี่ก็จะมี
เอาง่ายง่าย
แล้วก็
โอ้ โครงการจักรยานสาธารณะกรุงเทพมหานคร อุ๊ย แบบเราอะแบบอย่างอันเอาไปแบบเที่ยวเล่นอย่างแถวๆนี้ก็ได้เลยเนาะ
แม่มันก็จะเป็นจุดๆนี้
ถูกดิ
อันยัง
อะไร
ยังไม่ต้องอ่านเลยก็ได้อ่านรถ จักรยานก็ได้ อันยัง
อะไร
เหรอโอเคหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยเนี่ยเราแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนเราสแกนตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า เหมือนยืมก่อนตอนแรกว่าแบบสแกนผ่านไลน์หรืออย่างวะแล้วพอเราอยากไปจุดนั้นเนี่ยเราจะไปมองนั้นมองนี้เนี่ยแล้วมันสิมีมองจุดคืนจักรยานจังซี่หรอ
หรือเปล่า
นี่มะ
หรือว่าเราต้องเอามาคืนที่เดิม
แต่ว่ามันอาจจะมาคืนที่เดิมหรือเปล่า น่าจะไปคืนที่อื่นก็ได้ มันจะเป็นจุดๆของเขาเจ้าที่เขาเจ้ามีอ่ะ
เนาะ น่าจะเป็นบริษัทเดียว
ใช่ เออ
ตอนนี้เราก็รอรถเมล์อยู่เด้อจ้า
สแกน
<laughs>
สแกน QR code บนจักรยานอ๋อนี่
นี่ไง QR code
สแกน QR code บนจักรยานแล้วก็ขั้นตอนที่สองกดล็อกจักรยานและเดินทาง กดล็อกจักรยานไหนล็อกจักรยาน ไหนล็อกตรงไหน
นี่ไงตรงนี้
ไม่ใช่มั้ง แล้วก็อ๋อนี่คือขั้นตอนแรกก็คือง่ายมากแค่สแกนไปจุดคืนก็คือขั้นตอนจุด
ไม่รู้อะ
เอ้ยขั้นตอนแรกการคืน สแกน QR code จุดจักรยานอ๋อหมายถึงว่าเขาจะคืนใช่ปะเราก็จุดสแกนตรงนี้ แล้วก็คืนได้ ไม่ได้นี่วิธีสมัครสมาชิกต้องสแกนตรงนู้น เนี่ยขั้นตอนที่สองก็คือดึงตัวล็อกเพื่อ ล็อกจักรยานอ๋อนี่ไงน่าจะตัวล็อกน่าจะอันนี้นี่
ต่างชาติเขาชอบ เล่นจากชอบขี่จักรยานกัน
แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือจบการเดินทางนี่ไง เราดึงออกมาใช่ปะอันนี้ก็คือปลดล็อกเนาะ
โอ้ยลืมไปที่ออก
ดึงตรงนี้จะเป็นที่ล็อกที่ตรงนี้
รถเมล์
โอ้ตก คนเยอะมาก
โอ้โห คนเยอะมากพี่ๆนั่งรอรถกันคือแบบ เยอะจริงเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งรอรถเมล์กันเนาะ มาแล้วนะคะพี่ๆเราก็จะขึ้นรถเมล์กัน สิบ่เมาเอะบ่วะ นั่งรถเมล์รู้สึกว่าจะเมารถ พี่ๆคือตอนนี้เราก็มาถึงอ่ะอย่างนั้นเลย
MBK
MBK เนาะ
จ้า
มาถึง MBK แล้วเนาะจากก็คือนั่งรถเมล์113มินบุรีคือถูกมากคือ15 บาทเองอ่ะ คือพี่ๆแบบถ้านักเดินทางอ่ะ เราต้องแบบหา
ไปอ่ะ
ต้องนั่งรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้า MRT มันถึงจะถูก เราก็จะได้ประหยัดตังค์ด้วย
แต่ว่าถ้าใครรีบเนี่ยก็แนะนำเป็น
นั่ง มอเตอร์ไซค์
รถไฟฟ้า <laughs> แล้วรถไฟกับแพงแพงเหรอ
มอเตอร์ไซค์อ่ะแพง ตอนนี้เขาหดอ่ะ MBK เรา
เดี๋ยวจะพานุ่นไป
ไปใส่
มาบุญครองก่อน แล้วก็ตอนเย็นค่อยขึ้นไปตรงสยามสแควร์
มา โอเค
เพราะว่ามันจะมีจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เพราะว่ากลางคืนมันจะได้สวย
โอเค มาบุญครอง เข้ามาแล้วห้าง MBK เพื่อจะ ขายเสื้อผ้าอย่างประมาณเนี้ยพี่ๆขายกับข้าวอย่างประมาณเนี้ย เพิ่นจะขายกับข้าวเนาะขาย เสื้อผ้าอย่างสักอย่างนี่แหละค่ะพี่ๆก็เป็นห้างใหญ่เป็นห้างใช่ปะ
ใช่เป็นห้าง
เป็นห้าง MBK
นั่นอันนั้นสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็ไปทาง อันนั้นเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่อันนี้เป็นสยามสแควร์ แล้วก็ ไปตรงนู้นก็จะเป็นสยามสแควร์แล้วก็ไปทางนู้นก็จะเป็นสยามพารากอน
อ๋อ อ๋อ แถวนี้มีสยามเยอะเนาะ
ใช่แล้วก็อันนั้นก็คือสยาม วิวัฒน์เหรอ ไม่แน่ใจ
อ๋อ
อันนี้สยามสแควร์เนี่ยจะพานุ่นขึ้นไปชมวิวตรงนู้นนะเห็นปะข้างบนอ่ะ
โอ้โห ว้าวสูงมาก
แต่เรา ใช่เราชั้น 10มันจะมีแบบไอ้นี่อ่ะนุ่นจะพาไป ไปทางนู้นก็แบบสยามสแควร์ที่แบบว่าเขาจะชอบมาทำคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์สัมภาษณ์กันก็ตรงนู้น
อ๋อ จริงเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นมาบุญครองเดี๋ยวจะพาไปดูสกายวอล์ค
โอเค วันนี้ได้ความรู้แล้วพี่ๆ คือถ้าจะมาก็ง่ายมากเลย นั่งรถก็ไม่แพงอ่ะ บ่แพง15 บาทเอง แล้วก็มีจุดไฮไลท์ที่เฮาสิได้รับชมได้เนาะ
หลาย ตรงสยามก็แล้วก็จะมีสยามเซ็นเตอร์วันไอ้ตรงนู้นจะมีเซ็นเตอร์วันตรง ข้างๆแบบ สยามพารากอนอ่ะ
อ๋อ
แล้วไปทางนู้นก็จะเป็น ถ้าไปทางนู้นนะก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ อืม อะไรวะเซ็นทรัลเวิลด์อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์
โหรถไฟ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพาไปอีกรอบนึงเดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำ
ว้าวมีรถไฟฟ้าด้วย มันคืออะไรกันทำไม
ดูอัตโนมัติทำไมไม่เปิด
ไม่ให้ ทำไมไม่เปิดให้เราอ่ะ
ก็เหรอ
เอ้า อ๋อทางออก <laughs> ทางออก ไปยืนทำไมทางออก นี่อ๋อนั่นเป็นทางออกอันนี้ทางเข้า
ดูป้ายก่อนดูป้ายไปห้องน้ำก่อน ป้ายไปห้องน้ำ นี่เป็นลิฟต์ ท็อปตอนนี้มีบัตร ATM แท็กซี่อยู่ตรงนี้
ก็คือตอนนี้เราก็มาฮอดมาบุญครองแล้วเนาะค่ะพี่ๆก็คือนั่งรถเมล์ก็จะถูกมากก็